สวัสดีค่ะ ป้าสุค่ะจาก Sucrocrafts นะคะป้าสุก็จะมาตอบคำถามนะวันนี้เนาะเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะคะ มีคนถามมาว่าถักยังไงจะให้มีความยืดหยุ่นนะคะการถักให้มีความยืดหยุ่นนะจริงๆแล้วมันก็มีองค์ประกอบหลายอย่างจากประสบการณ์ป้าสุเองนะคะ หลายอย่างอย่างน้อยๆก็สามอย่างนะซึ่งอย่างหนึ่งนะที่เรา ซึ่งเราควบคุมไม่ได้นะคะก็ด้วยเรื่องของวัสดุถักนะคะก็มีด้ายมีไหมอะไรประเภทนี้นะคะเราคุมไม่ได้เพราะยังไงเพราะว่าบริษัทเขาก็ทำของเขามาแบบนั้นนะคะมันอยู่ที่เรานะคะที่จะต้องเลือกเอาเองนะว่าเราต้องการคุณสมบัติแบบไหนนะ อ่า อย่างที่สองนะคะอย่างที่สองก็คือ เรื่องของลายถักนะลายถักเนี่ยลายบางลายเนี่ยมีความยืดหยุ่นจริงๆแล้วการถักโครเชต์เนี่ยเป็นการเขาบอกว่าเป็นการร้อยเรียงวัสดุถักให้ต่อเนื่องกันให้เป็นลวดลายที่สวยงาม ในตัวของการถักเองเนี่ยวิธีถักเองเนี่ยมันมีความยืดหยุ่นอยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นบนล่างหรือว่าไปซ้ายขวาแบบนี้นะไม่ว่ากว้างหรือลึกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเเวลาที่เราดูลายถักเราก็เราก็สังเกตดูเองนะคะว่าจะยังไงสมมุติว่าอันนี้อ่ะอยู่ใกล้มือป้าสุนะสมมุติตัวเนี้ยนะคะเราทำเป็นลายหกเหลี่ยมเขาก็จะยืดได้ไปในหกทิศทางแบบนี้ค่ะอย่างเห็นเนี้ยเห็นไหมคะ แบบนี้นะคะหรือว่าอันนี้เราถักลายสี่เหลี่ยมเขาก็จะยืดได้ในระดับหนึ่งในทางของสี่เหลี่ยม อันนี้ทะแยงไหมคะอันนี้ด้านตรงไม่ว่าจะเป็นบนหรือล่างนะคะแบบนี้นะ เขาก็จะมีความยืดได้ได้มากได้น้อยก็แล้วแต่วัสดุถักของเราด้วยนะคะ อย่างที่สามก็คือวิธีถัก วิธีถักของเราเกี่ยวข้องยังไงคือในลายหนึ่งลายเนี่ยก็สามารถที่จะยืดหดได้ ไม่เหมือนกันนะ ในวัสดุเดียวกันแล้วก็เป็นลายเดียวกันแต่ก็ยืดหดได้ไม่เหมือนกันอย่างเช่นสมมุติตัวนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นลายลายพื้นฐานเลยก็คือโซ่โซ่แล้วคล้องโซ่เดี๋ยวป้าสุให้ดูใกล้ๆนะคะ โซ่แล้วคล้องโซ่นะ นี่เห็นไหมคะ เอ่อวิธีถักเนี่ย เดี๋ยวป้าสุชี้นิดนึง ตรงนี้นะคะเวลาเราคล้องโซ่เนี่ยถ้าเราใช้ ใช้เข็มถักเนี่ยสอดเข้าไปในลายเลยอะนะคะในตัวในตัวโซ่ของตรงนี้ตรงจุดที่เราต่อเลยเนี่ย นะตรงนี้จะเป็นการล็อกเลยนะคะเพราะฉะนั้นการยืดหยุ่นจะน้อยแต่ถ้าเราคล้องเราคล้องในภาพใหญ่คล้องแบบอย่างเงี้ยนะคะไม่ได้เข้าไปในช่องเล็กๆนะแบบนี้ก็ ถ้าคล้องอันใหญ่นี้ก็จะมีความยืดหยุ่นได้นะเดี๋ยวเราดูนะคะเห็นไหมคะ นี่เห็นไหมคะก็ยืดไปยืดมาไม่ว่าเราจะดึงไปทางไหนเนี่ยเขาก็จะย้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นลายลักษณะแบบนี้นะคะ รูปร่างของคนที่ใส่เลยนะคะที่จะมีผล ว่าเสื้อตัวนี้จะรูปร่างยังไงนะเพราะว่าเขายืดหยุ่นได้ทั้งตัวเนี่ยลายเนี่ย เสื้อตัวนี้ป้าสุชอบใส่เพราะว่าไม่ว่าจะอ้วนหรือผอมนะก็ยังใส่ได้ลักษณะแบบนี้ป้าสุก็เลยถักไว้หลายตัวนะคะเพราะว่าเขาใส่ง่ายนะ ใส่ง่ายมากเลยนะแต่ตอนนี้เราก็ต้องเผื่อเวลาป้าสุวัดเนี่ยวัดขนาดเนี่ยนะคะป้าสุก็จะ มันก็จะไม่มีนะคะว่าอกสามสิบสอง เฉยๆอย่างเงี้ยต้องอกสามสิบสองถึงเท่าไหร่นะคะ เล็กสุดเท่าไหร่ใหญ่สุดเท่าไหร่เพราะว่ายายเขามีลายมีความยืดหยุ่นนะคะหรือว่ายาวเนี่ยยี่สิบสอง ยี่สิบสองเหมือนเดิมไหมไม่เหมือนเดิมนะคะถ้าเมื่อไหร่ อกตัวนี้เขากว้างมากขึ้นเนี่ย ความสั้นยาวของตัวเสื้อเนี่ย ถ้ากว้างตรงนั้นก็จะลดตรงนี้แบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีความยืดหยุ่นอยู่ในตัวของมันนะคะ เพราะนั้นก็เป็นการตอบคำถามนะว่าทำยังไงถึงจะยืดหยุ่นนะ สามอย่างนะคะ หนึ่งวัสดุถักนะคะเลือกอย่างที่เราต้องการจะใช้คุณสมบัติของเขามีนะคะไม่ได้บอกเขาทำมาไม่ดีเขาทำมาดีแต่เราต้องเลือกใช้เองนะอย่างที่สองลายถักค่ะเลือกเราจะให้เขาขยายไปทางไหนเหมือนผ้าเหมือนผ้าที่เราตัดเสื้อผ้าเหมือนกันนะคะถ้าแนวตั้งแนวขวางหรือว่าแนวแนวทะแยงหรือเขาเรียกกันแนวเฉลียงอะนะคะมันก็จะมีความยืดหยุ่นที่ต่างกันในเนื้อผ้าเดียวกันอย่างที่สามวิธีถักค่ะวิธีถักว่าเราจะเอาเข็มสอดให้ให้ได้หรือไหมเนี่ยครั้งต่อไปเนี่ยอยู่ในช่องไหนถ้ามันล็อกอยู่ในช่องเล็กมันก็สามารถยืดหยุ่นได้น้อยถ้าล็อกในช่องใหญ่ก็สามารถยืดหยุ่นได้เยอะ อันนี้ตอบคำถามแล้วนะคะขอบคุณมากนะคะที่สนใจแล้วก็ถ่ายถามป้าสุมานะคะจริงๆแล้วป้าสุก็มีแบบแบบที่จะครั้งแรกจะยกตัวอย่างให้ดูเนี่ยเยอะแยะเลยนะแต่ก็มันเยอะมากนะคะพูดพูดพูดคงไม่ไหวนะ พูดคงไม่ไหวเนี่ยนะคะ เออเพราะฉะนั้นเวลาเลือกนะ เอาความตั้งใจของเราก่อนเลยว่าเราต้องการอะไรนะคะเราต้องการอะไรเลือกตามนั้นค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชมจนจนจบ เอ่อแล้วก็พบกันใหม่ได้นะคะป้าสุก็จะมาตอบข้อข้องใจตอบเป็นคลิปแบบเนี้ยจะได้ฟังกันหลายๆคนนะคะพูดครั้งเดียวแล้วก็ได้ฟังกันเยอะนะคะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ